สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Exclusive Health Talk กับดิฉันธีรนาสมวัฒสันรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรคุณสุพัชยายศประกอบ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษจากกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจะมาร่วมพูดคุยในเรื่องของการเฝ้าระวังและเตือนภัยพฤติกรรมสุขภาพในชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องและประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นอยากจะทราบเกี่ยวกับการเฝ้าระวังและเตือนภัยพฤติกรรมสุขภาพในชุมชนเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของกองสุขศึกษานะคะ
ค่ะ
กองสุขศึกษานี่ก็คือสุขศึกษาคือการพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพนะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญเนี่ยของการพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ ก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของการเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการนะคะที่จะจัดเก็บนะคะจัดเก็บข้อมูล
ค่ะ
วิเคราะห์ข้อมูลเป็นระยะระยะแล้วก็นำผลจากการเฝ้าระวังตรงนี้ นำไปใช้ประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็น
อืมค่ะ
ทำให้เราเห็นแนวโน้มของพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนาะพฤติกรรมเสี่ยงในชุมชนที่เกิดขึ้น แล้วก็เมื่อเราทราบถึงแนวโน้มแล้วเขาก็จะมีการเอาข้อมูลนี้ไปใช้ในการสื่อสารเตือนภัย
ค่ะ
พฤติกรรมที่เกิดแล้วก็ออกแบบกิจกรรมหรือที่จะมีการจัดทำมาตรการต่างๆในการที่จะ
ค่ะ
ควบคุมโรคที่ปัญหาสุขภาพที่เกิดจากพฤติกรรมนั้นๆต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วต่อไปในเรื่องของแนวทางการพัฒนาการเฝ้าระวังและเตือนภัยพฤติกรรมสุขภาพเราอยากจะทราบตรงนี้ค่ะว่ามีอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะในส่วนของกองสุขศึกษานะคะเรามีการดำเนินงานเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพสองรูปแบบนะคะก็คือการดำเนินงานเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพในระดับประเทศนะคะซึ่งเรามีการดำเนินงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างเป็นระบบ ตามสถานการณ์และตามนโยบายของทางท่านผู้บริหารนะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะมีภาคีเครือข่ายนะคะในระดับนโยบายไม่ว่าจะเป็นทางสพทนะคะทางกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็ทางสมาคมต่างๆซึ่งรวมถึงสสจนะคะทั่วประเทศที่จะมีการร่วมกันในการเก็บข้อมูลเฝ้าระวังแล้วก็เราก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะในแต่ละปีก็เราจะมีการเฝ้าประมาณเจ็ด เจ็ดประเด็นเพื่อที่จะได้นำข้อมูลที่ได้จากการเฝ้าระวังเนี่ยมานำเสนอแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
เผยแพร่เตือนภัยให้กับประชาชนนะในระดับประเทศในเวทีเสวนาต่างๆสำหรับในชุมชนสิ่งที่เราทำได้ก็คือเรามีการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายนะคะในชุมชนในพื้นที่นะคะให้เขามีการดำเนินการเฝ้าระวังในชุมชนเองเริ่มตั้งแต่เราจะมีการให้เขามีการจัดตั้งทีมเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดนะคะหรือแม้กระทั่งเขตเองนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ทั่วทั้งเจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะเพื่อที่จะให้มีภาคีเครือข่ายที่จะร่วมดำเนินงานแล้วเราก็มีการพัฒนาศักยภาพพวกเขาให้เขาเป็นครูกอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำไปพัฒนาศักยภาพให้กับเครือข่ายในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอสมนะคะหรือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหรือรพสตเพื่อที่จะให้เขามีศักยภาพในการดำเนินงานตรงนั้นแล้วก็เขาก็จะมีการวิเคราะห์ปัญหาในชุมชนในพื้นที่ของเขาพอเขาวิเคราะห์แล้วเขาก็จะต้องเรียนรู้ว่าเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงอะไรนะคะและจะเฝ้าระวังพฤติกรรมอะไร
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นถ้าปัญหาในชุมชนของเขาเนี่ยเป็นโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นเขาจะต้องวิเคราะห์เป็นนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมอะไรนะคะการกินนะคะการออกกำลังกายนะคะหรือแม้กระทั่งการจัดการความเครียดบุหรี่สุราซึ่งเขาก็จะเลือกว่าเขาจะต้องนำมาเฝ้าระวังพฤติกรรมอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็พอได้ผลออกมาแล้วเขาก็จะต้องอวิเคราะห์แล้วก็สรุปเพื่อที่จะนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะในการที่จะต้องไปรณรงค์ให้กับประชาชนในพื้นที่ว่าเขามีการตระหนักรู้นะคะเพื่อจะเพิ่มความตระหนักในการที่จะปฏิบัติพฤติกรรมที่ถูกต้องต่อไป
ค่ะ ค่ะ พอดีเมื่อกี้สงสัยนิดนึงว่าเครือข่าย
ค่ะ
ที่เราจะมาร่วมเนี่ยจะเป็นอสมหรือว่าเป็นจังหวัดหรือยังไงอะคะอยากจะอธิบายตรงนี้อีกเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะที่จะเข้ามาร่วมกับเรา
ค่ะ ค่ะสำหรับในชุมชนใช่ไหมคะเครือข่ายของเราเนี่ยด้วยความที่เรามีการดำเนินงานเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ในเป็นระดับชั้นในชั้นลึกเนี่ยก็คือว่าเราจะมีเครือข่ายหลักก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งเขาจะต้องมีการประสานกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและทางสาธารณสุขอำเภอก็จะ
ค่ะ ค่ะ อำเภออ๋อ ค่ะ
มีเครือข่ายรพสตที่อยู่ในอำเภอเขานะคะซึ่งเขาก็จะมีการดำเนินงานเป็นระดับชั้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะแล้วประโยชน์ของการเฝ้าระวังและเตือนภัยพฤติกรรมสุขภาพในชุมชนได้ประโยชน์อะไรคะกับการที่เราลงไปทำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อประโยชน์ที่ได้นะคะคือกองสุขศึกษาคาดหวังว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการไปพัฒนาให้ชุมชนมีกระบวนการดำเนินงานเฝ้าระวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในชุมชนแล้วเรามุ่งหวังว่าภายในห้าปีถ้าเป็นไปได้นะคะไม่รู้ว่าจะนานเกินหรือเร็วเกินในห้าปีเนี้ยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศเนี่ยจะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็สามารถที่จะไปดำเนินงานตรงนี้ได้พร้อมกันทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าหากว่าการดำเนินงานเป็นไปได้อย่างที่เราคาดหวังจากที่เราพัฒนาศักยภาพแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนจากทางกองสุขศึกษาแล้วเนี่ยประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือประชาชนเนี่ยเขาก็จะได้รับการเฝ้าระวังนะคะพฤติกรรมสุขภาพเป็นระยะระยะแล้วก็เขาก็จะได้รับรู้ถึงพฤติกรรมที่เป็นปัญหาในชุมชนแล้วก็ตัวเขาเองนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเห็นว่าแนวโน้มพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันจะไปในทิศทางใดนะคะในส่วนของหน่วยงานพอเห็นข้อมูลก็จะได้มีการที่จะเอาประโยชน์ของข้อมูลเนี้ยมาใช้ปรับกิจกรรมนะคะแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ
ค่ะ
รวมถึง จัดทำนโยบายหรือมาตรการต่างๆในการที่จะใช้ควบคุมโรคที่เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมต่อไปและในส่วนสำคัญที่สุดคือประเทศชาติได้ประโยชน์อะไร
อืม อ๋อ ค่ะ
แน่นอนที่สุดถ้าหากว่าเรามีการเฝ้าระวังและก็ทางเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากประโยชน์ที่ได้จากการเฝ้าระวังตรงนี้แล้วเนี่ยประชาชนก็น่าจะต้องมีอัตราการเจ็บป่วยด้วยโรคเหล่านี้น้อยลงนะคะลดอัตราการป่วยประชาชนมีสุขภาพดีขึ้นท้ายที่สุดก็จะนำมาสู่
น้อยลง ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของประเทศชาติก็จะลดลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นประโยชน์นะคะของระบบการเฝ้าระวังและเตือนภัยพฤติกรรมสุขภาพในชุมชน ถ้าเราปฏิบัติตาม คือสุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวประชาชนเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรนะคะ คุณสุพัชยายศประกอบนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ จากกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดี
ค่ะแล้วพบกันใหม่กับรายการ Exclusive Health Talk ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ